เออ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอกป่ายมาทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ
เออโย เอ อ
วันนี้มาพบกับพุดบ่าวลาวอีกคือเก่ามาพี่น้องมา กินมากะถินแซ่บๆมา มาได้
อืม
โทรโข่งได้
อืม
กินตอนเช้าสบาย
เออ บอกถือถือมาเฮิบชีมาเหมาเด่นวันหนึ่งคล้ายๆล่ะ
อืม
บอก
โอ้ยเห็นเมามันยืนกกไม้มันนบกกไม้ก็อยู่
อืม เฮ้ยแต่บ่ฮงช่วงนั้น ฟาดที่จนฮอดนาบ่อนกูว่าโอ้ยมื้อนี้บ่ฮงชุ่งก้อนแล้วมื้อนี้เลยก็ บ่ไปไว้เช่นวันเดินเลี้ยงหัวบ่เตยนั่นล่ะ บ่เขาว่า อืม
นั่งกันดีไหมโอ้
อืมไว้ก็เดี๋ยวมาไว้ซะก่อน
สบายดีนะแม่
เออ
เอฟซีเบิ่งเป็นพันคนเลย
ค่อยๆเออ เออ
สบายโอ้โหแล้ว
เอฟ ซี มันประมาณสี่ห้าคน
โอ้ขอได้ไปได้เชียร์ให้แซ่บ
ไม่ไปได้เฮ้ย ไม่ไปได้จะจะเขาเฮ้ยอยู่ปลาแดกอะมันหมกกินใช่ป่านั่นน่ะปลาโนดอ่ะ
ง่ายเพื่อไป
อ่าอย่าว่าไม่ยากว่าเฮ้ย
เว้นไปได้ เว้นไปได้
ปลาโนดเออไม่เป็นไอ้ปลาแดกนะเขาเป็นไอ้ปลาแดกโอ้ยฉันจะกินปลาแดกปลาโนดนะ
โอ้ยากเลย
เขาเฮ้ยปลาแดกจนกูไม่ใช่เอ็ด เมยอบแล้วมกกินเมยมกแล้วอบกินเจ๊ๆกินเลยจ้ะวะปลาโนดเนาะกินเลยนอกจากก้อยแล้วเฮ้ยแซ่บ
จี้กับน้อยโพด
หืม
จี้กับน้อยโพด ปิ้งกับน้อยโพด
เออ บ่แห้งแต่เลิกนะหาปลาอยู่งามแต่ปลานั่น
มี
แต่ปลาโนนหมดจ้ะแต่กูมาก้อยโจ้จะไปกินผู้เดียวกินจะเริ่มแซ่บกินก้อยก็บ่ได้มือในคู่บ่กินนำไม่แซ่บ
แล้วมีโซ่
อ๋อ
ก้อยไปแล้วก้อยไปโน่นอ่ะ
เออปลาโนด ก็เริ่มแซ่บ กินผู้เดียวไม่เป็นตาเนี่ย กินเพิ่มก็ว่าผู้เดียวไป จักเข็มต้มงูเชยวบางเธอต้มงูผู้เดียวมันก็แซ่บอยู่
ขลำเพิ่นนี่กินไม่ได้เป็นป่ะ
อ้าว
ดองฟองดองบ่
เออถึงดอกโอ้ยกูแห้งมากอันนี้ว่าแต่ประเภทต้มประเภทแกงฮะ
มันคือแต่ก็คือกินได้อยู่ ช่วงหลังคือกินได้อยู่
อ้าวช่วงนั้นว่านี่ช่วงเดี๋ยวนี้
กินไม่ได้บ่เนี่ย
เออ
กินยาบ่
นี่ไปชื่อยามันลานปลายฮะ
กระเพาะวะ
กระเพาะนะ กระเพาะ ชื่อยาพื้นเมืองยาพื้นเมืองเขาอัน เขามาผลิตยายาเป็นเม็ดนะ ไอยาเป็นเม็ดยาพื้นเมืองเขาผลิตยาเป็นเม็ดกินนะ เม็ดหนึ่งหกสิบห้าพัน เม็ดหนึ่งได้หักแบ่งครึ่ง แช่ชะน้ำกิน ความแห้งโอ้ยบ่เอา ขนาดเลยยาเนี่ย
กินลงไปเลยสบายอยู่ดีสบาย
กินแล้วมัน
ท้องโล่ง
ขึ้นหน้าขึ้นตาแบบมันฮ้อนหมดเบอร์หูเบอร์ห้างค่ะ มีแตกต่างแบบหานำนำมาเพชรถือเฮาและเฮาตามใจตามเกิมพ่งเชอนะ
มาพี่น้องมา
จนฮ้อนเฉลยชลูโอ้ยฉันกูชุดยอดอันนี้ว่าแต่
มากบ่
โอ้ย
มาพี่น้องมา ตอนนี้ก็ไมค์บ่าวพุดได้ ลืม เปิดไมค์พี่น้อง ไมค์มันปิดพี่น้องเอ้ยถ่ายมากลางรายการผันไมค์ปิดพี่น้องเอ้ยนี่จะเป็นได้พากเอาพี่น้องวะตอนนี้ก็กิน <coughs> เมี่ยงหมากกะถินพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
อย่ากินส้มกะถิน
<laughs> มากินเมี่ยงหมากกะถินนำกันเด้อพี่น้องเด้อเสียดายพี่น้องเอ้ยไมค์มันบ่ดังพี่น้องเอ้ยถ่ายมาได้ สองสาม นาทีมันบ่ดัง ก็เลยว่าพุด
เอาเชียงทศมานั่นน่ะ
สิได้มาเสียงสดมาพากเอาพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังกินอยู่เนาะกินส้มเมี่ยงโอ้ดังเลยเนาะยอดพุ่นยังอยู่นี่นะพี่ตายเอาล่ะมาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ อืม
กินส้มมังกะถินนำกันเนาะกินอยู่กลางเดินเนาะแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
โควิดติดที่ปอดคนที่คอยคิดฮอดคือเจ้าผู้เดียวว้าซะแล้ว
มา มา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 พี่น้องมาเพ้อเปิดเพลงอยู่นะมามามาพี่น้องมากินส้มนำกันกินส้มนำกันเออมีแม่นกินส้มกินเมงพี่น้องเอ้ยเมงมากะถินแซ่บๆโลดกินตอนประมาณหนึ่งโมงสองโมงพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียงลมกันเนาะแต่บ่มีเสียงพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเพราะมีเสียงรบกวนนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็พูดเลยพากย์เสียงสดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกันนะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง
โควิดติดแล้วบ่ตายคนคืออ้ายติดแล้วบ่ปล่อย
มาเด้อกินส้มมากะถินนำกันพี่น้องกินแบบแซ่บๆโลดมามามาพากย์เสียงสดๆเลยกินไปกินมาก็เริ่มสิอิ่มแล้วพี่น้องตอนนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ยลมพัดฮ้อยๆตอนประมาณ สองสาม โมงแลงพี่น้องเอ้ย แต่ละคนก็เริ่มสิอิ่มสิยาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่บ่าวพุดคนเดียวเนาะ อ้าวผู้ใดที่ เอฟ ซี ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวพุดเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ได้รับชมรับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ บ่าวพุดสิลงให้ทุกมื้อทุกวัน อันนี้ก็แม่น กินส้มมักกะถินเนาะบ้านเฮาเนาะ ถ้าภาษาไทยก็รับประทานส้มเมี่ยง
<laughs>
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันมาพี่น้องมา กินกันบ่ล่ะ
ถ้าภาษาเธอก็จาเบี้ยง
<laughs> กินบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย กินประมาณ สี่ห้า คนนี่แหละ แต่ผู้หนึ่งก็ยืนเบิ่งเนาะยืนเว้าบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะกินบ่ได้เนาะเจ็บกระเพาะกระแพะเนาะพี่น้องเนาะ กินเผ็ดบ่ได้เนาะ ผู้ที่กินได้ก็ได้แต่สามคนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เริ่มสิอิ่มแล้ว พระพุทธก็ฮ้อนท้องวาบวาบเลย บ่ได้กินข้าวห้องท้องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้ นี่ตอนนี้กำลังส้มกันกินอยู่เนาะ ผู้เว้าก็เว้าผู้กินก็กินเนาะผู้เผ็ดก็เผ็ด ผู้เอามือขัดหลังก็ได้เนาะ พี่น้องเนาะ มามามาทุกคน ต้องขอโทษขออภัยนำหลายเด้อไมค์มันบ่ดังพี่น้องเอ้ยถ่ายมาถึงครึ่งทางแล้วไมค์บ่ดังจำเป็นต้องได้พากเอาพี่น้องเอ้ย พากคืนหลังพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษนำหลายๆ คลิปหน้าคลิปไหนสิบ่ได้พากแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มันผิดพลาดอย่างแรงพี่น้อง มาพี่น้องมาพุทธสิมาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ กินกันเริ่มอิ่มแล้ว สิมาจบขอจบคลิปได้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพุดด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กำลังแซ่บๆนะ นี่หน่อไม้ส้มแซ่บๆพี่น้องตำแจ่วหน่อไม้ส้มหัวสีไข่ใบขี้หูดเนาะพี่น้องเนาะ พุทธสิได้อำลาพาจากแต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิได้อำลาพาจากพี่น้องแล้วตอนนี้ก็ยังกินอยู่ สองสาม เม็ด ทั้งกินทั้งเว้าว่าพุทธก็ได้ อืม ขอยาหมดสองสามคนเลย อาพุดก็กินคนเดียวคือเก่า ส้มหมากกะถินพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางฝั่งไทยทางปานต่างประเทศเคยกินอยู่บ่ อืม อาพุดก็เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มสะงอกสะแงกแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสะงอกสะแงกแล้วพี่น้อง ฮ้อนท้องระบายท้องตัวเองแหละ ได้ยินเสียงรถเสียงรางเนาะพี่น้องเนาะอยู่แคมทาง นี่ ส้มมากะถินพี่น้อง สบายดีขอลาไปก่อนพี่น้อง